อ
ไอ้นี่ป้าไปเรียนได้นะ
ครับ
เข้าไป
สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเพื่อนๆมาหานะครับ ทั้งญาติทั้งเพื่อนๆทั้ง FC นะครับ มาบ้านตาชาญนะครับ วันนี้นะครับ ครับก็ตาก็ดีใจมากนะครับ ดีใจมากนะครับมา
บ่มี เมื่อวานนี่พากันไปว่าสิไปตัดหวาย
ทักทายกับตากับยายนะครับทักทายกับตากับยายนะครับ
ว่าสิไปตัดหวายรถ
บอก
นะแต่ว่า
ไว้ก็พี่
หวายก็มีได้ปลูกหวายตัว
ปลูกไว้พร้อมเลี้ยงไก่พร้อมเลี้ยงปลาพร้อมอยู่ไฮ่อยู่นา
ถ้าว่าว่าไว้ถ้าขายนั่น
ข้อย ข้อยก็ซื้อข้อยก็ซื้ออยู่มัดหนึ่งมัดละห้าสิบ
อืม อันนี้อยู่สวนมีอยู่
ว่าสิไปตัดมาขายนั่นล่ะ
ขายตัวให้ขายได้มาขายเนี่ย
อันนี้ละปีใหม่นะข่อยสิไป
ว่าสิตัดมาขายรถอันนั่น
ปีใหม่เพราะว่า เดี๋ยวนี้นะโควิดก็ซาแล้วประเทศก็เปิดแล้วบัดนี้
ลูกสาวข่อยว่าแต่ไป
อยู่บ้านนี่ถ้า
พาไปซื้อกระเบื้องเนี่ยว่าสั่นมา
เออ ข่อยก็สิไปขายกล้วยแหน
บ่ทันได้กินข้าวไปฮอดแล้วก็บ่ทัน่ได้กินข้าวเขา
ขายกล้วยแหน่ขาย
เฮ็ดเครื่องแกงว่าสิแกง
ขายกล้วยแหน่ขายอะ
ว่าสิแกงกบ ใส่บักบวบบักบวบกระซอยน่ะกบกระย่ำน่ะ
ขายอัน ขาย
ฟักแล้ว
น่ะใช้ขายปิ้งไก่ขายข้าวเหนียวน้ำ
ได้มา
ข้าวเหนียวปีนี้คิดว่าสิสีข้าวแล้วก็นึ่งขาย
ซื่อๆ
ขาย
เขาเป้าเขาเป้าละสามสิบสี่สิบสอง
มื้อนี้ก็ให้เขาพาไปหน้าอีกว่าคือแนวไหน
อันนี้ข้าวเก่านี่ข้าวเก่ามันเหลือเหล้านี่ข้าวไหม้เหลือข้าวไหม้แต่ว่าข้าวไหม้นี่มันเหลือเหล้ามันเหลือเหล้าก็เลย เอาไว้นี่ก่อนเอาไว้นี่ก่อนอืม
ราคา ราคาแล้วบ่มันโลละห้าบาท
จะฟอไปขายได้
เออ ก็
มันบ่เป็นราคา
มันบ่เป็นราคาจะว่าสีสีแล้วก็หนึ่งขาย
ขายขายก็บ่เกินร้อยกว่าบาท
แต่ว่าเขาเขาว่า
เออ
เขาว่าเขาเจ้าเขาใครอยู่เขาว่า
เออ
ยินบ่
ฮะ
เจ้า
ทับสีเพชรกสารในสามร้อยอยู่ทางหนึ่ง
เออ
บนอยู่บ้านเขาขายสามร้อยสี่แล้ว
ถ้าข้าวเหนียวถ้าข้าวเหนียวบอกบ่เกินร้อยหกสิบ
อันนี้ขายขายกิโลละยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทอยู่นะแต่ยายขาย
ไม่เอา
ที่นี่ข่อยก็จะไป
เขาเขาไม่นั่นสีแล้วโลละยี่สิบห้าบาท
ข่อยก็จะไปนึ่งข้าวขาย นึ่งข้าวขายบัดนี้ปิ้งไก่พร้อมบัดนี้ปิ้งไก่พร้อม
แล้วไปเฮ็ดขายอยู่หั่น
เออ ขายหน้าเฮือนเขา อันลุงพลน่ะ
อืม
เออข่อยไปจัดที่ข่อยจะจัดที่จัดที่แล้วก็ ข่อยจะให้อันน้าใสไปขาย ก็
แม่นตัวขายอย่างละปั้นเขา
จะเปลี่ยนกันน้าใสข่อย ยาอาซิยาอาซิสิขายอ่าเสือ เสือขายเสือบักกอก
แม่น
เออ
พอได้ขายช่วงยาย
ข่อยก็น้าใสก็สิขาย
คนก็เที่ยวมากอยู่เนาะ
คือ
สิขายกับข้าว
คือเงินค่าว่าอิหยังว่าไอ้อิหยังลูกชายว่าอิหยังเอาไปปะเอาอิหยังจะ
ฮะ
ว่าแต่อันแม่